สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปในรอยต่อของกาลเวลา และแกะรอยความจริงที่ซ่อนอยู่หลังหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องสงครามชิงดินแดน หรือการล่มสลายของอาณาจักรโบราณ แต่เรากำลังจะพูดถึงจักรวรรดิทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จักรวรรดิที่สร้างขึ้นด้วยรสสัมผัสกลิ่นหอมของเครื่องเทศ และใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งที่ยิ้มแย้มใจดีในชุดสูทสีขาว ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมหากาพย์การเดินทางของ Harland Sanders หรือที่เราเรียกติดปากว่าผู้พันแซนเดอร์ส และจุดกำเนิดของ KFC คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าทำไมเรื่องราวของไก่ทอด นั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การคิดค้นสูตรอาหาร แต่มันคือกรณีศึกษาทางธุรกิจที่อัดแน่นไปด้วยทฤษฎีการจัดการการตลาด และจิตวิทยาความล้มเหลวที่น่าสนใจที่สุดในรอบศตวรรษที่ ยี่สิบ เรามักจะเห็นภาพจำของผู้พันแซนเดอร์สในฐานะคุณปู่ใจดี แต่ความจริงแล้วชายผู้นี้คือ fighter ที่ผ่านสังเวียนชีวิตมาอย่างโชกโชน เขาไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย แต่เป็นชายที่เริ่มสร้างตำนานในวัยที่คนส่วนใหญ่คิดถึงเรื่องเกษียณอายุ เราจะมาไขปมปริศนาและลบภาพจำเดิมๆออกไป เราจะย้อนกลับไปมองสังคมอเมริกันในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ หรือ Great Depression ว่ามันบีบคั้นให้ชายคนหนึ่ง ต้องลุกขึ้นมาขายอาหารที่ปั๊มน้ำมันได้อย่างไร เราจะวิเคราะห์ถึงทฤษฎี Ocean Blue หรือน่านน้ำสีครามในยุคที่คำนี้ยังไม่ถูกบัญญัติขึ้น เมื่อแซนเดอร์สเลือกที่จะทำในสิ่งที่คู่แข่งมองข้าม นั่นคือการนำหม้ออัดแรงดันมาใช้ทอดไก่ ซึ่งเป็นการปฏิวัติวงการอุตสาหกรรมอาหารจานด่วนอย่างแท้จริง นอกจากนี้เราจะพูดถึงประเด็นที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับยศทางทหารของเขาคำว่าผู้พันนั้นได้มาอย่างไร เป็นยศจริงหรือแค่ฉายา และที่สำคัญที่สุด เราจะเจาะลึกถึงจิตวิญญาณของผู้ประกอบการที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะถูกปฏิเสธมานับพันครั้ง การเดินทางครั้งนี้จะเต็มไปด้วยรสชาติที่หลากหลาย ทั้งความขมขื่นของการสูญเสีย ความเค็มของหยาดเหงื่อ และแน่นอน ความเผ็ดร้อนของความมุ่งมั่นที่ร้อนแรงยิ่งกว่าน้ำมันในเตาทอด ก่อนที่เราจะไปถึงสูตรลับสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิด เราต้องทำความเข้าใจบริบทของยุคสมัย และตัวตนของ Harland Sanders เสียก่อน ว่าอะไรคือเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงไฟในใจเขาให้ลุกโชนตลอด หกสิบ ปีแรกของชีวิตที่เต็มไปด้วยความล้มเหลว เตรียมตัวให้พร้อมปรับเบาะเอนหลัง และปล่อยให้เรื่องราวในอดีตไหลผ่านตัวคุณไป นี่คือช่วงเวลาที่เราจะเดินทางย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่แท้จริงในรายการเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ เรามาเริ่มต้นเดินทางเข้าสู่เนื้อหาหลักกันครับ หากเรากางไทม์ไลน์ชีวิตของฮาร์แลนด์เดวิดแซนเดอร์สออกมาดู เราจะพบว่าช่วงชีวิตก่อนที่เขาจะมาทอดไก่นั้น เหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกาที่เต็มไปด้วยความผันผวน แซนเดอร์สเกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ในรัฐอินเดียนา จุดเปลี่ยนสำคัญแรกเริ่มขึ้นเมื่อเขาอายุเพียง หก ขวบ บิดาของเขาเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน เหตุการณ์นี้ในทางจิตวิทยาพัฒนาการ ถือว่าเป็นจุดแตกหักที่บังคับให้เด็กคนหนึ่งต้องก้าวข้ามวัยเยาว์เร็วกว่ากำหนด มารดาของเขาต้องออกไปทำงานโรงงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ทิ้งให้แซนเดอร์สต้องรับหน้าที่ดูแลน้องชายและน้องสาว รวมถึงหน้าที่สำคัญที่สุดคือการทำอาหาร นี่คือโรงเรียนแห่งแรกที่สอนให้เขารู้จักศิลปะการปรุงอาหาร ไม่ใช่สถาบันหรูหราที่ไหน แต่เป็นครัวเล็กๆ ที่มีเดิมพันคือความหิวโหยของคนในครอบครัว เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม ชีวิตการทำงานของแซนเดอร์สสเปะสปะและไร้ทิศทาง เขาทำอาชีพมาแล้วสารพัด ตั้งแต่คนขายประกัน พนักงานดับเพลิงรถไฟ คนขับเรือกลไฟ ชาวนา ไปจนถึงทนายความฝึกหัด ซึ่งอาชีพทนายความนี้ต้องจบลง เพราะเขาไปชกต่อยกับลูกความในศาล เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นบุคลิกภาพที่แข็งกร้าวและไม่ยอมคนของเขา ซึ่งในมุมมองของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ คนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้มักจะทำงานในระบบองค์กรใหญ่ได้ยาก แต่กลับเป็นคุณสมบัติที่มักพบในผู้ประกอบการที่ต้องบุกเบิกธุรกิจด้วยตัวเอง จุดเปลี่ยนที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เมื่อแซนเดอร์สในวัย สี่สิบ ปีย้ายมาอยู่ที่เมืองคอร์บิน รัฐเคนทักกี้ เพื่อเปิดสถานีบริการน้ำมันเชล ในยุคนั้นโมเดลธุรกิจปั๊มน้ำมันยังไม่ซับซ้อน แต่แซนเดอร์สสังเกตเห็น pain point หรือจุดเจ็บปวดของลูกค้า คือนักเดินทางที่หิวโหย แต่ไม่มีร้านอาหารดีๆ ให้แวะพัก เขาจึงเริ่มเอาโต๊ะอาหารของตัวเองมาตั้งและทำอาหารขาย เมนูง่ายๆ อย่างแฮม ไส้กรอก และไก่ทอดกระทะเหล็กแบบดั้งเดิม ตรงนี้เราต้องพูดถึงเกร็ดประวัติศาสตร์ที่ดุเดือดสักเล็กน้อย การแข่งขันทางธุรกิจในยุคนั้นไม่ได้สู้กันแค่กลยุทธ์ แต่สู้กันด้วยกระสุนปืน แซนเดอร์สมีคู่แข่งชื่อแมตต์สจวตซึ่งเปิดปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆกัน ทั้งสองแย่งชิงลูกค้าด้วยการทาสีป้ายโฆษณาบังกันไปมา จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดการเผชิญหน้าและยิงปะทะกัน ผลคือผู้จัดการปั๊มของแซนเดอร์สเสียชีวิต ส่วนสจวตถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม เมื่อคู่แข่งหายไป แซนเดอร์สจึงผูกขาดตลาดในพื้นที่นั้นได้สำเร็จ นี่อาจมองได้ว่าเป็นกลยุทธ์การขจัดคู่แข่งแบบ hardcore ที่โชคเข้าข้าง เมื่อกิจการร้านอาหารเริ่มไปได้ดี แซนเดอร์สก็พบปัญหาทางเทคนิคสำคัญ หรือ bottleneck ในกระบวนการผลิต การทอดไก่ด้วยกระทะเหล็กแบบดั้งเดิมใช้เวลานานถึง สามสิบ นาที ซึ่งนานเกินไปสำหรับธุรกิจฟาสต์ฟู้ดที่ต้องการความรวดเร็ว แต่ถ้าจะเร่งไฟ ไก่ก็จะไหม้นอกดิบใน ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบเก้า แซนเดอร์สจึงได้นำนวัตกรรมใหม่เข้ามาใช้ นั่นคือหม้ออัดแรงดันหรือ pressure cooker ซึ่งในเวลานั้นเพิ่งถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ลวกผัก แต่แซนเดอร์สทดลอง ในทางวิทยาศาสตร์ อาหารการทอดในหม้ออัดแรงดัน จะทำให้น้ำเดือดที่อุณหภูมิสูงกว่า ร้อย องศาเซลเซียส ภายใต้ความดันที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ไก่สุกเร็วขึ้นมาก ลดเวลาจาก สามสิบ นาทีเหลือเพียง เก้า นาที และข้อดีอีกอย่างคือ แรงดันจะดันน้ำมันไม่ให้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่มากเกินไป ในขณะเดียวกันก็กักเก็บความชุ่มชื้นไว้ข้างในทำให้ได้ไก่ที่กรอบนอก นุ่มใน นี่คือนวัตกรรมที่เรียกว่า disruptive technology ในวงการไก่ทอดอย่างแท้จริง และเมื่อผนวกกับสูตรเครื่องเทศและสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิดที่เขาคิดค้นขึ้น มันจึงกลายเป็น Product Champion ที่ยากจะเลียนแบบ ส่วนเรื่องยศผู้พันหรือ colonel นั้น หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นยศทหารจริง ๆ ที่ได้จากการรบ แต่ความจริงแล้วในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ผู้ว่าการรัฐเคนทักกี รูบี้ลาฟูน ได้มอบยศพันเอกเคนทักกี้ให้กับเขา ซึ่งเป็นยศกิตติมศักดิ์ที่มอบให้กับผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่รัฐแซนเดอร์สสภูมิใจกับยศนี้มาก เขาเริ่มสร้าง branding หรืออัตลักษณ์ส่วนบุคคลขึ้นมาอย่างจริงจัง ด้วยการไว้เคราแพะ ย้อมหนวดและเคราเป็นสีขาว และสวมสูทสีขาว ผูกเนคไทเส้นเล็ก เพื่อให้ดูเป็นสุภาพบุรุษทางใต้ที่น่าเชื่อถือ นี่คือตัวอย่างของการทำ Personal Branding ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกธุรกิจยุคเก่า อย่างไรก็ตาม วิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นเมื่อแซนเดอร์สอายุได้ หกสิบห้า ปี มีการสร้างทางหลวงอินเตอร์สเตทหมายเลข เจ็ดสิบห้า เส้นใหม่ ซึ่งตัดผ่านเส้นทางเดิมทำให้รถไม่วิ่งผ่านร้านของเขาอีกต่อไป มูลค่าธุรกิจของเขาลดฮวบ จนต้องขายทิ้งเพื่อใช้หนี้ เหลือเงินติดตัวเพียงเช็คประกันสังคมเดือนละ ร้อยห้า เหรียญ แทนที่จะเกษียณ แซนเดอร์สกลับมองเห็นโอกาสในวิกฤต เขาตระหนักว่าทรัพย์สินเดียวที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ตัวร้าน แต่คือสูตรไก่ทอดและวิธีการปรุง เขาเริ่มต้นออกเดินทางด้วยรถฟอร์ดคันเก่า ตระเวนไปตามร้านอาหารต่างๆ ทั่วสหรัฐอเมริกา เพื่อเสนอขายระบบแฟรนไชส์ โมเดลธุรกิจของเขาเรียบง่ายแต่มีทรงพลัง เขาไม่ได้ขายสูตรขาดตัว แต่เขาเสนอให้เจ้าของร้านลองทอดไก่ด้วยสูตรของเขา ให้ลูกค้าชิม ถ้าขายได้เขาขอส่วนแบ่งเพียง ห้า เซนต์ต่อไก่ หนึ่ง ชิ้น กลยุทธ์นี้ในปัจจุบันเรียกว่า scalability หรือความสามารถในการขยายขนาดธุรกิจโดยไม่ต้องลงทุนสร้างสาขาเอง แซนเดอร์สใช้ทรัพยากรของคนอื่น ทั้งร้านค้า พนักงาน และเงินทุนของหุ้นส่วนเพื่อสร้างแบรนด์ของตัวเอง ร้านแรกที่ตกลงทำสัญญากับเขา คือร้านของพีทฮาร์แมนในรัฐยูทาห์และที่นี่เองที่เป็นจุดกำเนิดของชื่อเคนทักกี้ฟรายชิคเก้นและเมนู bucket หรือไก่ถัง ที่กลายเป็นสัญลักษณ์การเติบโตของ KFC ในช่วงนี้เป็นไปอย่างก้าวกระโดด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หรือเพียง สิบ ปีหลังจากเริ่มแฟรนไชส์แซนเดอร์สมีสาขากว่า หกร้อย แห่งทั่วอเมริกาและแคนาดา แต่ด้วยวัยที่มากขึ้นและการบริหารจัดการจักรวรรดิขนาดใหญ่เริ่มเกินกำลัง เขาจึงตัดสินใจขายกิจการให้กับกลุ่มนักลงทุนนำโดยจอห์น ไว บราวน์จูเนียร์และแจ็คแมสซี่ในราคาล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่ามหาศาลในยุคนั้น โดยเขายังคงดำรงตำแหน่งเป็น brand ambassador และที่ปรึกษา ดันแคนไฮส์ประทับใจในรสชาติอาหารและการบริการของแซนเดอร์สมาก จนเขียนยกย่องร้านนี้ลงในหนังสือของเขา โดยระบุว่าเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการแวะพักระหว่างการเดินทางไปรัฐฟลอริดา การได้รับการการันตีจากอินฟลูเอนเซอร์ระดับประเทศในยุคนั้น ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ social proof หรือบทพิสูจน์ทางสังคม ผู้คนจำนวนมหาศาลหลั่งไหลมาที่ร้านจนคิวแน่นขนัด ไม่ใช่แค่เพราะหิว แต่เพราะอยากมาสัมผัสร้านที่ดันแคนไฮส์แนะนำ เมนูในตอนนั้นไม่ได้มีแค่ไก่ทอด แต่ยังมีสเต็กแฮมรมควัน หรือ country ham ที่มีชื่อเสียง และบิสกิตทำมือที่ร้อนระอุ แซนเดอร์ใส่ใจในทุกรายละเอียดของวัตถุดิบหรือ supply chain เขาเลือกผักที่ปลูกเองหลังร้าน และคัดสรรเนื้อสัตว์คุณภาพดีที่สุด แต่ยิ่งลูกค้าเยอะขึ้น ปัญหาคลาสสิกของร้านอาหารก็เริ่มปรากฏชัดเจน นั่นคือปัญหาคอขวดหรือ bottleneck ในกระบวนการผลิตอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรก ไก่ทอดกระทะเหล็กแบบดั้งเดิมหรือ pan fried chicken นั้นอร่อย และเป็นเอกลักษณ์ก็จริง แต่มันใช้เวลาทอดนานถึง สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อกระทะ ลองจินตนาการดูว่าเมื่อลูกค้าหิวโซเดินเข้ามาเต็มร้าน การต้องรอนานขนาดนั้นทำให้เกิดประสบการณ์ที่ไม่ดี หรือ bad customer experience ลูกค้าบางคนเริ่มหงุดหงิด บางคนเดินออกจากร้าน แซนเดอร์สรู้ดีว่าถ้าเขาแก้สมการเรื่องเวลาไม่ได้ อาณาจักรที่เขาสร้างมาอาจจะหยุดชะงัก เขาพยายามทดลองทุกวิถีทาง จะทอดแบบ deep fry หรือทอดน้ำมันท่วมแบบร้านเฟรนช์ฟรายทั่วไป ไก่ก็จะแห้งกระด้างและเสียรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ จะเร่งไฟแรง ไก่ก็ไหม้ นี่คือทางตันที่ผู้ประกอบการหลายคนมักจะถอดใจและยอมรับสภาพ แต่สำหรับแซนเดอร์สผู้ผ่านสนามรบชีวิตและสนามรบกระสุนจริงมาแล้วคำว่ายอมแพ้ไม่อยู่ในพจนานุกรม และความกดดันนี้เองที่เป็นแรงผลักดันให้เขามองหาเทคโนโลยีใหม่ๆ จนนำไปสู่การค้นพบหม้ออัดแรงดัน ที่จะมาพลิกโฉมโลกอาหารฟาสต์ฟู้ดไปตลอดกาล ในส่วนถัดไปเราจะมาดูกันว่า วิศวกรรมอาหารที่เกิดขึ้นในครัวเล็กๆ ที่รัฐเคนทักกีนั้น เปลี่ยนแปลงวิธีการกินของมนุษยชาติได้อย่างไร นี่คือเนื้อหาส่วนขยายต่อจากช่วงยุคทองที่คอร์บินครับ ในส่วนนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุด คือการตกผลึกสูตรลับ และการล่มสลายของธุรกิจเดิม ซึ่งนำไปสู่การกำเนิดใหม่ในฐานะแฟรนไชส์ เนื้อหาจะมีความเข้มข้นในเชิงจิตวิทยาและการแก้เกมธุรกิจครับ เมื่อผู้พันแซนเดอร์สแก้ปัญหาเรื่องเวลาด้วยหม้ออัดแรงดันได้แล้ว โจทย์ต่อไปที่ท้าทายยิ่งกว่าคือรสชาติครับ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อาหารอเมริกันส่วนใหญ่เน้นรสชาติของวัตถุดิบหลัก เกลือและพริกไทยเป็นหลัก แต่แซนเดอร์สมีความเชื่อที่ต่างออกไป เขาเชื่อในศาสตร์แห่งการผสมผสาน หรือที่ในวงการอาหารเรียกว่า flavor profile ที่ซับซ้อน ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนการเข้าห้องแลบทดลองทางเคมี แซนเดอร์สไม่ได้คิดค้นสูตรสำเร็จในคืนเดียว แต่เขาใช้เวลาหลายปีในการลองผิดลองถูก มีเรื่องเล่าว่าเขาถึงกับต้องผสมเครื่องเทศบนพื้นหลังร้านที่เป็นคอนกรีต เพราะโต๊ะทำงานไม่กว้างพอที่จะวางถ้วยเครื่องเทศทั้งหมด เขาผสมสมุนไพรแห้งและเครื่องเทศต่างๆ เข้ากับแป้งสาลี จดบันทึกสัดส่วนอย่างละเอียดเหมือนนักวิทยาศาสตร์ จนกระทั่งมาลงตัวที่สมุนไพรและเครื่องเทศ สิบเอ็ด ชนิด ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ยังคงเป็นหนึ่งในความลับทางการค้าที่ถูกรักษาไว้อย่างแน่นหนาที่สุดในโลก เทียบเท่ากับสูตรน้ำดำของโคคาโคล่า ในเชิงทฤษฎีการตลาด นี่คือการสร้าง unique selling proposition หรือจุดขายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แซนเดอร์สรู้ดีว่าไก่ทอดใครๆก็ทำได้ แต่ไก่ทอดที่มีกลิ่นหอมซับซ้อน และรสชาติลึกซึ้งแบบนี้ มีแค่ที่เขาที่เดียว แต่แล้วสัจธรรมของโลกธุรกิจก็ทำงาน ไม่มีความสำเร็จใดที่ยั่งยืนตลอดไปถ้าไม่ปรับตัว ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลสหรัฐอเมริกา ภายใต้ประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาวได้ผ่านร่างกฎหมาย Federal Aid Highway Act เพื่อสร้างระบบทางหลวง Interstate เชื่อมต่อทั่วประเทศ เจตนาคือเพื่อความสะดวกสบายและการขนส่ง แต่สำหรับธุรกิจรายย่อยที่ตั้งอยู่บนถนนสายเก่านี่คือหายนะ ถนนเส้นใหม่ถูกสร้างขึ้นห่างจากร้าน Sanders Court and Cafe ของผู้พันไปถึง เจ็ด ไมล์ จากเดิมที่รถทุกคันต้องวิ่งผ่านหน้าร้าน กลายเป็นว่ารถทุกคันวิ่งอ้อมไปหมดจำนวนลูกค้าลดลงจนเหลือศูนย์ นี่ไม่ใช่แค่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานที่ infrastructure disruption ที่ฆ่าธุรกิจได้ทันที แซนเดอร์สในวัย หกสิบห้า ปี ยืนมองดูอาณาจักรที่เขาสร้างมากับมือล่มสลายลงต่อหน้า เขาจำใจต้องประมูลขายกิจการทิ้งเพื่อใช้หนี้สิน สิ่งที่เขาเหลืออยู่คือเงินสวัสดิการสังคมเดือนละ หนึ่งร้อยห้า เหรียญ รถฟอร์ดบุบๆหนึ่งคัน หม้ออัดแรงดัน และสูตรไก่ทอดที่เขียนใส่กระดาษยับๆ ตรงนี้คือจุดพีคของเรื่องราวครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปวัย หกสิบห้า ปี คือวัยที่ต้องพักผ่อนเลี้ยงหลาน แต่แซนเดอร์สกลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุด นั่นคือการทำ door to door sales หรือการขายตรงแบบเคาะประตูบ้าน แต่เปลี่ยนเป็นเคาะประตูร้านอาหารแทน เขาออกเดินทางไปทั่วประเทศ นอนหลังรถ กินไก่ที่ตัวเองทอดเพื่อประหยัดเงิน เขาเดินเข้าไปในร้านอาหารที่ไม่รู้จัก แล้วยื่นข้อเสนอที่ฟังดูแปลกประหลาดในยุคนั้นว่า ผมจะทอดไก่ให้คุณดู ถ้าคุณชอบ ผมจะสอนวิธีทำให้ และให้คุณใช้สูตรของผม โดยผมขอส่วนแบ่งแค่ สี่ เซนต์ต่อไก่หนึ่งชิ้นที่คุณขายได้ นี่คือจุดกำเนิดของระบบแฟรนไชส์ในรูปแบบที่เน้น intellectual property หรือทรัพย์สินทางปัญญามากกว่าการขายระบบจัดการร้าน แซนเดอร์สไม่ได้ขายร้าน แต่เขาขาย knowledge และแบรนด์ แต่ถึงกระนั้น มรดกที่ผู้พันแซนเดอร์สทิ้งไว้ให้เรานั้นยิ่งใหญ่กว่าสูตรไก่ทอดมากนัก บทเรียนข้อแรกคือเรื่องของความยืดหยุ่นทางจิตใจหรือ resilience แซนเดอร์สพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าคำว่าสายเกินไปไม่มีอยู่จริง ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาในวัย ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปี แต่มาในวัยเกษียณที่คนส่วนใหญ่หมดไฟไปแล้ว เขาเปลี่ยนวิกฤตทางหลวงตัดใหม่ที่ทำลายธุรกิจเดิม ให้กลายเป็นโอกาสในการสร้างโมเดลธุรกิจใหม่อย่างแฟรนไชส์ บทเรียนข้อที่ สอง คือพลังของการสร้างแบรนด์ส่วนบุคคล แซนเดอร์สเข้าใจเรื่องนี้ก่อนที่ตำราการตลาดเล่มไหนจะเขียนไว้ เขาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นโลโก้ที่มีชีวิต ชุดสูทสีขาว หนวดเคราแพะ และบุคลิกที่เป็นมิตร คือภาพจำที่ทรงพลังยิ่งกว่าป้ายโฆษณาใด ๆ จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่า KFC จะเปลี่ยนเจ้าของไปกี่มือ แต่ใบหน้าของเขาก็ยังคงยิ้มต้อนรับลูกค้าอยู่หน้าร้านเสมอ และบทเรียนสุดท้ายคือความใส่ใจในคุณภาพ หรือ passion for quality แม้ในวันที่เขาขายกิจการไปแล้ว เขาก็ยังคงเดินทางไปตรวจสอบรสชาติไก่ตามสาขาต่างๆ ด้วยตัวเอง เพราะสำหรับเขาไก่ทอดไม่ใช่แค่สินค้า แต่มันคืองานศิลปะและศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายที่ชื่อ Harland Sanders วันนี้เมื่อคุณเดินผ่านร้าน KFC หรือกัดน่องไก่ทอดกรอบๆผมอยากให้คุณมองเห็นมากกว่าแค่อาหารฟาสต์ฟู้ด แต่อยากให้เห็นร่องรอยของการต่อสู้ หยาดเหงื่อ และความไม่ยอมแพ้ของชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์ ล้มเหลวมานับพันครั้ง แต่สุดท้ายก็สามารถจารึกชื่อของตัวเองไว้ในหน้าประวัติศาสตร์โลกได้สำเร็จ เรื่องราวของ KFC จึงไม่ใช่แค่เรื่องของไก่ แต่เป็นเรื่องของใจที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตมา หวังว่าเรื่องราวของผู้พันแซนเดอร์ส จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ช่วยจุดไฟในใจของคุณผู้ฟังให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ หรือกำลังเผชิญกับวิกฤตใดอยู่ก็ตาม อย่าลืมว่าตราบใดที่เรายังไม่หยุดเดิน เส้นชัยก็ยังรอเราอยู่เสมอสำหรับวันนี้รายการเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ